สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม BDM นะครับหรือ Black Desert Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมกิจกรรมภูตดำนะครับที่เขาแจกของทอง 100% เลยนะครับยังไงก็ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ บายเติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม ROV นะครับ BDM นะครับหรือว่าจะเป็นโยกัง Luna Mobile นะครับยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมันเพิ่งอัพ patch ใหม่แล้วก็เพิ่งเปิดเซิร์ฟเข้ามาได้ไม่นานนะครับก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่เลยครับผมชิ้นส่วนลูกเต๋าภูตดำนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรได้ นะครับ กดตรงนี้เลยครับทางซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะครับมีเครื่องหมายตกใจอยู่ผมวงให้นะทางซ้ายบนข้างๆ minimap นะครับผมก็ กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้าไปเนี่ยให้เราเลือกอันที่2นะครับผมกิจกรรมภูตดำประจนภัยนะครับซึ่งกิจกรรมภูตดำประจนภัยเนี่ย นะครับมันก็จะมีเหมือนใครเคยเล่นเกมเศรษฐีบ้างครับก็จะประมาณนั้นนะครับก็คือเขาจะมีบอกอยู่ว่าครบ100รอบนะครับเห็นไหมเมื่อสำเร็จ100รอบเนี่ยจะได้รับกล่องเครื่องประดับระดับตำนานก็หมายความว่ากล่องประดับทองนั่นเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับให้มันครบ100รอบซึ่งชิ้นส่วนที่เวลาเราได้มาเนี่ยมันจะได้เป็นดูทางซ้ายนะครับผมทางซ้ายล่างเนี่ยจะเขียนเอาไว้อยู่ชิ้นส่วนลูกเต๋าเห็นไหมครับมันจะใช้5ชิ้นส่วนนะครับรวมเป็นลูกเต๋า1ลูกนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าคุณมี5เศษรวมเป็น1เศษแล้วก็เอาไปเดินนะครับเอาไปเล่นเหมือนเล่นเกมเศรษฐีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่11ลูกนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมันให้ฟรีนะครับผมมันให้ฟรี2รอบนะครับผมเห็นไหมตรงกลางนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยนะครับมันเล่นได้ทั้งหมด21วันนะครับซึ่งตามที่เขาเขียนบอกไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวก่อนให้เราไปเล่นกันนะครับลองดูก่อนนะครับทางขวาบนเนี่ยอธิบายเกมนะครับและข้อมูลรางวัลนะครับเขามีบอกอยู่นะครับผม เมื่อนะครับผมเล่นครบทุก1รอบทุกๆรอบแล้วแต่นะครับสมมุติว่าอันนี้นะครับถ้าคุณเล่นครบ20รอบเนี่ยคุณก็จะได้หินตีบวกชุดเกราะนะครับ20เม็ดนะครับถ้าเกิดว่าเล่นครบ40รอบก็จะได้หินบวกอาวุธนะครับ20เม็ดถ้าลงครบ60รอบจะได้ใบกวาดล้าง30นะครับลงครบ80ก็จะได้ใบที่ลงซากปรักผักพังโบราณนะครับและถ้าคุณลง100รอบคุณก็จะได้รับประดับทอง1ชิ้นนะครับคุณก็ไปสุ่มกันดูแล้วกันว่าคุณจะได้อะไรนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตรงวิธีการเล่นเนี่ยทางซ้ายบนเนี่ยเขาเขียนบอกไว้ชัดเจนนะครับผมคงไม่ต้องบอกอะไรนะครับผมเราก็ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมกดทอยเลยนะครับป้าบเข้าไปนะครับผม ปึ๊บนะครับเราก็ได้ของรางวัลตามที่มันลงบอกนะครับแล้วก็ทอยไปเรื่อยๆครับผม ถ้าผมลงตรงลูกเต๋าเนี่ยมันก็จะบวกไปต่อนะครับผม โอเคก็ได้ถุงไอ้นี่มานะครับ ทอยต่อครับผม ได้ฟื้นฟูพละกำลังนะครับเหมือนเล่นเกมเศรษฐีเลยครับผม โอเคได้เศษ10อันนะครับ1 2 3 4โอ้โหเลยนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ทอยอีกครั้งแล้วกันนะครับผมปึ๊บ1อันนี้ก็คือเห็นไหมครับว่ามันครบรอบแล้วนะครับผม พอมันครบรอบแล้วเนี่ยผมดันได้ย้อนกลับมาอีกนะครับเรากดอีกครับผม มันจะนับเป็นรอบที่2ไหม เห็นไหมครับมันก็นับเป็นรอบที่2เหมือนเดิม นะครับตามนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครได้ย้อนกลับเนี่ยถือว่าดีนะครับมันก็จะไปได้หลายรอบหน่อย ไปนะครับ6ครับผม ได้เศษหินอีกแล้วนะครับผมก็จะกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนกว่ามันจะหมดแล้วกันนะ ได้อาหารครับผม4โหทำไมมันไม่ลงแบบว่าไปต่อไปต่อเยอะๆอ่ะ หรือสำหรับใครขี้เกียจเนี่ยมันก็สามารถกดอัตโนมัติได้นะครับผม แลกลูกเต๋ามาต่อครับผม มี3อันนะครับผมไป ได้อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคก็ได้เห็นไหมครับเป็นรอบที่3แล้วนะครับผม โอ้โหได้2ว่ะอยากได้1แล้วหน่อย แล้วก็เม็ดสุดท้ายครับผมสุ่มไปเรื่อย โอเคก็ได้ฟื้นฟูพละกำลังนะครับก็ตามนี้นะครับจากที่ผมลองกดให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับมันก็ได้ไปแล้ว3รอบนะครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ยถามว่า มันเหมาะ ไหมมันเหมาะไหมมันดีไหมผมว่ามันก็ดีโอเคนะยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเป็นสายแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับสายปล่อยบอทเนี่ยมันก็ได้นะครับเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันก็ได้เวลาเราไปตีจากมอนตามปกตินะครับผม แล้วก็เราสามารถมากดสุ่มลูกเต๋าเล่นได้ด้วยนะครับเวลาในการรอรับ22นาทีก็คือหมายความว่าพอครบ22นาทีปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราสุ่มได้นะครับเนี่ย2/2นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้พวกชิ้นส่วนให้เราฟาร์มมอนมาเนี่ยแล้วก็มากดนะครับที่ผมมีเมื่อกี้ก็กดไปประมาณเท่าไหร่10กว่ารอบได้นะครับมันก็เนี่ยได้แล้วนะครับสำเร็จ3รอบ ยังไงระยะเวลาในการทำกิจกรรมเนี่ยมันก็21วันนะยังไงมันก็ได้อยู่แล้วแหละครับผมว่านะทีนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วนะครับว่าคุณจะได้อะไรนะครับประดับทองก็คงจะออกมาเยอะน่าดูนะครับแล้วก็พวกอาหารสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะมีใช้กันเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็พละกำลังอย่าลืมนะครับสำคัญนะครับในการทำ life skill อย่าลืมไปทำกันด้วย โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม The เงาะ Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ